ก็ สวัสดีครับผม มาส่งงานอีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็น หน้าไม้ยิงปลานะครับผมยิงปลายิงหนูยิงนก ตัวนี้จะเป็นไม้ขนุนนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยไม้ชิงชันนะครับผม ก็จะแกะกันลื่น ก็เป็นระบบไก safe นะครับ ตอนนี้ safe ไปแล้วครับ รางตัวนี้ก็จะหนักอยู่ที่ ห้าขีดนะครับเฉพาะราง ก็รับน้ำหนักยางในสองเส้นนะ ก็จะเป็นรางของค่าย เอฟแมน นะครับทั้งชุดรางและไกก็ งานตัดเลเซอร์นะครับสำหรับไก ค่ายนี้ก็รับประกันคุณภาพครับผม ก็ สั่งทำได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ ก็มีลูกดอกสามลูก พร้อมสาย พี อี ยางสองเส้นครับผม ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เบาๆนะครับ ก็เลยสั่ง เป็นไม้ขนุนก็เป็นราง ลดน้ำหนัก ก็น้ำหนักรวมก็อยู่ที่โลโลหกขีดนะครับ สำหรับชุดนี้ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับหน้าไม้ยิงปลาช่างบัติ ก็ฝากช่องด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตงานใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ